เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Girl Cafe Gun นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ลุงใจดี วันนี้พี่ลุงใจดีนะครับ ก็จะมาไกด์นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าไกด์รอบนี้คลิปนี้นะครับ เป็นไกด์สำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งเป็นมือใหม่จริงๆคือถ้าเป็นมือใหม่ที่เข้าเกมมาแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็ควรจะดูคลิปนี้นะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อวานนี้นะครับ พี่ลุงก็แนะนำอย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้น้องๆมือใหม่เนี่ยไปดูคลิปของเมื่อวานนี้ ที่
今日の打刻忘れないでくださいね。
เป็นคลิปเกี่ยวกับ tierlist ตัวละครนะครับ ซึ่งเกมนี้ tierlist ตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญในระดับหนึ่งนะ เพราะงั้นก็ไปดูไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวละครที่เราอยากจะได้หรือว่าอวยไว้นะ เพราะว่าตัวละครระดับ SS กับ S เนี่ยพี่ลุงคิดว่าน่าจะเล่นได้หมดเลยนะครับ ส่วนใครจะเลือก tierlist จากฝั่ง อังกฤษ หรือว่าใครจะเลือก tierlist จากฝั่ง Japan นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่ความสะดวกเลย โดยส่วนตัวเท่าที่พี่ลุงมาลองมานะครับ tierlist ของฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ดูเลือกง่ายดี แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ
ぜひ
โอเคครับ เริ่มแรกเลยนะครับ หลังจากที่น้องๆทุกคนนะครับ ได้ตัวละครในใจที่อยากได้แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยจะมีตู้กาชาอยู่นะครับ ซึ่งจะมีตู้กาชาอยู่ 3 ตู้ ในตอนแรกนะ จะมีตู้ปกตินะครับ ซึ่งเป็นตู้ long term นะ อันนี้พี่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นตู้ที่อยู่ยาวๆนะครับ แล้วก็มีตู้ที่ อยู่แค่ 9 วันนะครับ อันนี้พี่ลุงเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะเหลือแค่ 6 วันแล้วนะครับ เป็นตู้พิเศษที่มีตัวละครพิเศษเพิ่มขึ้นมา ไม่ใช่ตัวละครพิเศษเพิ่มขึ้นมา แต่เป็นตัวละครที่ drop ง่ายจากตู้นี้ พูดงี้แล้วกันเนาะ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับ ถ้าพี่ลุงจำชื่อไม่ผิดนะ มันชื่อว่าตู้ Recruitment นะครับ ซึ่งตู้ Recruitment เนี่ย ข้อดีคือจะการันตีนะครับ ได้ตัว 3 ดาวแน่ๆ อยู่แล้ว แล้วมีโอกาสที่จะได้ตัว 4 ดาวนะครับ ซึ่งตู้ Recruitment เนี่ยข้อดีคือเราสามารถเปิด กาชาได้เรื่อยๆ เข้าใจไม่ผิดครับ เปิดได้เรื่อยๆ ไม่ใช่แปลว่าได้ตัวเยอะแยะมากมายนะครับ คือเปิดได้เรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะได้ตัวที่ถูกใจ และเราถึงจะกดใช้บัตรเพื่อ save ตัวละครในล็อตนั้นเข้ามา ID เรา เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าให้พี่ลุงแนะนำนะ พี่ลุงก็แนะนำให้หาตัวละครที่อยู่ใน tier S กับ SS อย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไป แล้วก็เป็นตัวที่ธาตุไม่ซ้ำกัน นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีตัวยืนนะ ในเพื่อที่ว่าเราจะได้มีตัวยืนเล่นในตอนแรกสบายหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมองการเล่นเกมในระยะยาวนะครับ พี่ลุงก็แนะนำว่าให้หาตัวซ้ำกันให้ได้ นะครับ เป็น tier SS หรือ tier S ก็ได้ครับ แล้วถ้าเปิดได้ซ้ำกันจะดีมาก นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างของพี่ลุงนะครับ ของพี่ลุงเนี่ยเปิดมา แล้วได้ตัวละคร tier S นะครับ2ตัว ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เมดมูน นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ลีดานะครับ แคชชวนลีดา เนาะพอพี่ลุงเปิดอันนี้มานะครับ แล้วอยู่ใน tier S หรือ SS เนี่ยพี่ลุงก็ เลือก รอบนี้ทันทีนะครับ เพราะว่า พอเรามี S 2ตัวแล้วเนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว S เนี่ยตัวละคร tier S ขึ้นไปเนี่ยเป็น tier ที่ เราไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องของ การชนะทางของคลาสตัวละครมากจนเกินไป นะครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับ ถ้าเปิดได้ตัว 3 ดาวหรือ 4 ดาวหลายใบ แล้วดันเป็นตัวละครชื่อเดียวกัน อันนี้ไม่ควรเอานะครับ อย่างเช่นพี่ลุงได้ตัวมูนมาใช่ไหมครับ เป็นเมดมูน แล้วพี่ลุงเปิดกาชาเพิ่มได้เป็นแคชชวนมูน เห็นไหมครับว่ามันเป็นตัวละครมูนเหมือนกันแต่คนละชุด ตรงนี้เนี่ยที่พี่ลุงบอกว่าไม่ควรเอาเพราะอะไรครับ เพราะว่า ตอนที่เราลงทีมนะครับ ตัวมูนเนี่ยจะลงได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเรามีมูนตัวนี้อยู่นะครับ เราจะลงมูนอีกตัวไม่ได้ สมมุติว่าพี่ลุงจะเปลี่ยนลีดาออก ไปลงเป็นมูน4ดาวลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะบอกว่า มีตัวละครมูนเนี่ยอยู่ในทีมอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ก็เลือกให้ดีนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะ เลือกให้ดีนะครับ เลือกให้ดี แต่ถ้าเปลี่ยนมูลด้วยกันเนี่ยเปลี่ยนได้เห็นไหมครับ อันที่สองนะครับ ที่พี่ลุงแนะนำนะครับว่าการเลือกตัวละครนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือก เล่นแบบยาวๆแล้วเล่นแบบ สบายระยะยาวนะครับ ให้เลือกตัวละครซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เดี๋ยวตอนที่ตัวละครเนี่ยต้อง awake นะครับ มันต้องใช้ตัวละครซ้ำ พี่ลุงยกตัวอย่างให้ดูอย่างตัวนี้นะครับ พี่ลุงมี Casual Moon ซ้ำกัน2ตัว เวลาที่เราจะ awake ใช่ไหมครับ เราต้องใช้ตัวละครซ้ำเห็นไหมครับ ตัวนี้นั่นเอง ใช่ไหมให้เห็นชัดๆก็คือ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครซ้ำ1ตัว แล้วก็ใช้ของ Material อีกอย่างหนึ่งนะครับ Material ตรงนี้เนี่ยหาได้ หาได้จากการฟาร์มหรือว่ากิจกรรม นะครับ แต่ที่มันยากเนี่ยคือ การ์ดซ้ำ เนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ skill เพิ่มขึ้นอีก3 skill นะ3เลเวล ได้ skill อัปเกรด3เลเวลนะครับ ก็คือ skill ตรงนี้นะครับน่าจะเพิ่มขึ้น แต่นี้พี่ลุงก็ไม่แน่ใจนะเพราะพี่ลุงเป็นมือใหม่เกมนี้เหมือนกันนะครับถ้าใครมีข้อมูลก็พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับในเมื่อ พอเราเปิดนะครับตัวละครกาชามาได้แล้วตัวที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ
すべての犠牲者に
ควรจะนะครับ
安息を与えたまえ。
เล่น ด่านแคมเปญนะครับไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่างตอนนี้พี่ลุงเนี่ยเล่นมาจนติดด่านที่ 4-12 นะครับ ซึ่งเป็นด่านบอสนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยติดเพราะว่าตัวละครพี่ลุงเนี่ยโหดไม่พอนะก็คืออัปเกรดมาไม่พอนั่นเอง นะครับสาเหตุที่จะต้องเล่นไปด่านไกลที่สุดนะครับเพราะว่า ในโหมดนะครับ ในโหมดตรงนี้นะครับมันยังปลดไม่ครบเห็นไหมครับมันจะมีโหมด Data Drill นะครับที่จะปลดต่อเมื่อเราผ่าน stage 5-12 มีโหมด Coordinate Attack เราต้องผ่าน Chapter 4-12 นะครับแล้วก็มีโหมด Fantasy Date ต้องผ่าน 6-12 นะครับ เพราะงั้นเนี่ยสูงสุดเท่าที่พี่ลุงเจอตอนนี้ก็คือต้องผ่าน 6-12 นะ เพราะงั้นอย่างแรกเลยก็คือควรจะเล่นด่านแคมเปญไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพื่อปลดล็อกโหมดต่างๆมาให้มากขึ้น นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ พยายามเรียนรู้นะครับเรื่องของโหมดต่างๆของเกมนี้นะครับมันจะมีโหมดคาเฟ่อยู่
すべての犠牲者に
ซึ่ง
安息を与えた。
เอาคร่าวๆนะครับในโหมดคาเฟ่เนี่ยจะเป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละคร นะครับ เราสามารถ เปิดเข้าไปนะครับ
誰にご用ですか？
ที่ตัวละครที่เรา อยากจะเพิ่มความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ทำการลูบหัวได้การลูบหัวให้เต็มหลอดนะครับจะเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครเห็นไหมครับ
またこの私に頼み事？
วันหนึ่งเนี่ยจะได้5ครั้งหลังจากหมด5ครั้งแล้วเนี่ยจะนับเวลาถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยที่เพิ่มขึ้นไปเนี่ยได้อะไร ความสัมพันธ์นี้นะครับมันก็จะไปปลดล็อกบาวนะครับ ตัวบาวเนี่ย
こんなに戦場に出たい。
จะช่วยให้ เราสามารถปลดล็อกเนื้อเรื่องของตัวละครได้เห็นไหมครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของตัวละครหลังจากปลดล็อกเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะได้ไอเทมนะครับเช่นอันนี้พี่ลุงปลดล็อกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ่านทีหลังก็ได้นะ เห็นไหมครับ พอปลดล็อกปุ๊บเราได้ไอเทมขึ้นมา ได้เพชรด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เข้ามาโหมดนี้ นะครับ แล้วนอกจากการลูบหัวตัวละครเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์แล้วนะครับ เรายังสามารถ training ตัวละครได้นะครับ โดย นี่เราสามารถเรียกตัวละครนะครับ เพื่อทำการ training ได้นะครับ ใน training แต่ละอย่างก็จะมีระยะเวลานะครับว่า ถ้า training แบบได้ความสัมพันธ์เยอะก็จะเสียเวลาเยอะ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ในโหมดคาเฟ่อีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพี่ลุงจะมาเจาะลึกให้นะครับ แต่ว่าอธิบายไว้คร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าในคาเฟ่เนี่ยยังสามารถแต่งคาเฟ่เพิ่มได้นะครับ แต่งคาเฟ่เพิ่มได้ craft กาแฟ นะครับ เพื่อเอาเมล็ดพันธุ์กาแฟตรงนี้นะครับ Coffee Coin นะครับ แล้ว Coffee Coin เนี่ยสามารถนำไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะไปเพิ่ม Comfort นะครับ ซึ่ง Comfort เนี่ย มันก็จะ ไปช่วยเพิ่มเลเวลนะครับของร้านกาแฟเรานะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เข้าใจนะครับ ก็กด info ตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดได้ นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง นะครับ กาแฟมีอยู่ 4 แบบ 4 ประเภท นะครับ กาแฟเสิร์ฟให้กับ guest นะครับ แล้วก็จะได้ รางวัลกลับคืนมานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยแต่งของเพื่อให้เราได้รับ comfort นะครับ ส่วน comfort เนี่ย ก็จะทำให้เราได้ความนิยมเพิ่มขึ้น ความนิยมเพิ่มขึ้นก็ทำให้เราได้ทรัพยากรที่เราต้องได้จากร้านกาแฟเพิ่มมากขึ้น นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เรายังสามารถ assign นะครับ น้องๆที่เป็น ทีมของเราที่เป็นตัวละครที่เราได้มานะครับ มาเป็น manager ในร้านได้ ซึ่ง manager ในร้านเนี่ยก็จะมี สไตล์แตกต่างกัน นะครับ จะมีสไตล์ที่เกี่ยวกับ mood นะครับ ซึ่งก็จะได้ buff ที่ไม่เหมือนกัน สไตล์ Coffee Coin ก็จะได้ buff เกี่ยวกับ Coffee Coin เพิ่มนะครับ สไตล์ Comfort สไตล์ Popularity นะครับ แล้วก็การ craft กาแฟเนี่ยก็จะทำให้ได้ของต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ประมาณนี้เนาะ ส่วนการ assign manager นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่เห็นไหม อันนี้พี่ลุง assign ไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นคือ popularity เห็นไหมครับ อันนี้ popularity อันนี้ coffee coin นะครับ ก็จะมี manager หลายแบบหลายสไตล์ วิธีการ assign ก็คือลากลงไปเลยครับ ลากลงไปเลยได้เลยปุ๊บ assign เข้าไปเรียบร้อยครับนี้ครับเป็นต้น นะครับ คนที่ถูก assign เนี่ย พลังงานก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ พอพลังงานลดลงก็ไปพักได้นะครับ ไปพักได้ที่ห้องนอน bedroom นะครับ ถ้าใครงงๆนะครับ ก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเขาบอกวิธีว่าให้ลากลงมาเลยได้เลยนะครับ แล้วก็ ลากเพื่อพลังหมดก็ลากไปพักผ่อนได้ เนาะ อันนี้คือในส่วนของโหมดที่เป็น คาเฟ่นะครับ ซึ่งคาเฟ่มันสำคัญตรงที่ว่าทำให้เราได้รับ เพชร ทำให้เราได้รับ
すべての犠牲者に
เงินในเกมนะครับ
安息を与えたまえ。
เงินในเกมตรงนี้นะ แล้วก็ทำให้เราได้รับไอเทมต่างๆขึ้นมาเพิ่ม นะครับ ทีนี้ ตอนที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราเล่นผ่านด่านไปนะครับ ก็ให้เราทำไกด์ตรงนี้นะครับ ไปด้วยนะครับ ซึ่งไกด์เนี่ย มันก็จะมีภารกิจให้เราทำแตกต่างกันไป ซึ่งในแต่ละภารกิจเนี่ยถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้รับไอเทมตามภารกิจนั้นๆ แถมเรายังได้ของนะครับพิเศษ ที่เราสะสมได้ผ่านมาด้วยนะ ซึ่งของต่างๆพวกนี้จะช่วยให้เราได้รับของ เกี่ยวกับอาวุธเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกล่องนี้นะ กล่องนี้เนี่ยคือกล่องที่ทำให้เราได้รับอาวุธ3ดาวทุกประเภทนะครับ อันนี้ดีมาก เพราะงั้นพี่ลุงแนะนำให้ทำนะครับ
すべての犠牲者に
นะ
安息を与えたまえ。
แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทำ mission นะครับ อันนี้ก็คือ mission นะครับ mission เนี่ยควรทำทุกวันทำให้ครบนะครับ เพราะเราจะได้ของตามกล่องด้านบนเห็นไหม เห็นไหมครับ ของเราก็จะได้เพชรได้ EXP ได้เหรียญพิเศษ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น achievement แล้วก็เข้ามารับของได้ achievement ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ ในหัวข้อของ friend นะครับ ก็อย่าลืม add เพื่อนไว้นะครับ ซึ่งส่งพลังงานให้แล้วก็รับพลังงานที่เพื่อนส่งมาให้ได้นะครับ มันต้องมี quest ให้ทำด้วยนะ มี quest เป็น mission รายวันนะครับ mission อันนี้เป็น mission รายวันนะครับ เกมนี้ยังไม่เห็น mission รายสัปดาห์นะ พี่ลุงเห็นแค่ mission รายวันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รายสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแยกออกมาเลยต่างหากนะครับ แยกออกมาอยู่ในหัวข้อของ event
安息を。
อีเวนต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรม ตรงนี้คือที่ศูนย์ร่วมกิจกรรมพิเศษนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือกิจกรรม login 8 วันนะ ก็เข้ามา login เรื่อยๆทุกวันนะครับ ก็จะได้ของวันที่ 8 แล้วก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับ แล้วก็อีเวนท์ที่2นะครับ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่เราให้เราไปฟาร์มด่าน นะครับ เพื่อ ได้รับเหรียญโทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นไปแลก นะครับ เรากดเข้าไปใน mission ได้นะครับ ในด่านแต่ละด่านก็มี mission ให้เราทำด้วย อันนี้คือ mission ใช่ไหมครับ อันนี้คือ mission นะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะไปฟาร์มด่านกิจกรรมก็ฟาร์มตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันคือเหลือ 6 วัน อันนี้คือด่านในกิจกรรมที่เราต้องฟาร์ม นะครับ ด่านที่เราเล่นไปเราจะได้โทเค็นอันนี้มาเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็ โทเค็นที่เราได้มาเนี่ย เราสามารถ เอาไปแลกของได้นะ อันนี้คือร้านค้าโทเค็นนะครับ โทเค็นที่พี่ลุงได้มานะครับ อยู่ด้านบน พี่ลุงก็มาแลกของได้ นะครับ แลกของอันนี้เป็นโมดูลนะครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบอุปกรณ์เสริม เกมนี้มันจะมีอาวุธและอุปกรณ์นะ อาวุธก็คืออาวุธแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็คือ เป็นเรียกเกมนี้มันเรียกว่าโมดูลนะครับ เป็นโมดูลเสริมความสามารถพิเศษของตัวละครเพิ่ม โมดูลก็จะแบ่งเป็นโมดูล Attack โมดูล Defense อย่างนี้นะครับ เป็นต้น นะครับ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นของสำหรับ อัปเกรดตัวละครนะครับ ก็มีให้แลกด้วย อันนี้อัปเกรดตัวละคร4ดาว เป็นของสำหรับใช้ Awake เห็นไหมครับ มีคำว่า Awake อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านบนซ้าย อันนี้เป็นของสำหรับ Awake ตัวละคร3ดาว นะครับ แล้วก็มีปืนทอง4ดาว แล้วก็ปืนม่วง3ดาว แล้วก็มีของอื่นๆให้แลกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของอีเวนต์กิจกรรมนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์อื่นๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ที่เราจะทำให้เราได้รับ casual ยูกิ3ดาว นะ เห็นไหม โดยที่เราต้องทำผ่านอีเวนต์นะครับ ในอีเวนต์แต่ละช่องนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราทำผ่านครบหมด เราก็จะเปิดรูปได้ครบหมด แล้วเราก็จะได้ตัวยูกิ3ดาวมา เป็น casual ยูกินะ ครับ อันนี้เป็นอีเวนต์เสียตังค์ข้ามไปนะครับ พวกนี้เป็นอีเวนต์เสียตังค์หมดนะครับ ก็ข้ามไปเนาะ อันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับ สายฟรีก็ทำได้นะครับ ก็อย่าลืมไปอ่านกติกาแล้วก็ลองทำกันดูนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับสายเติมเงินนะครับ ก็คือเกมนี้มีทั้งอีเวนต์สายเติมเงินและสายฟรี นะ นี่พวกอีเวนต์พวกนี้นะครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดรับไอเทม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ฟรีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ฟรีเหมือนกันนะครับ นี้เป็นอีเวนต์ฟรีค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยพี่ลุงต้องบอกก่อนว่า กาชาที่เราต้องกดเนี่ย ค่อนข้างจะเกลือเหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่ตู้แรกนะครับ นะค่อนข้างจะเกลือนิดนึง4ดาวออกยากนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่ลุงยังสุ่มไม่เยอะหรือเปล่านะ4ดาวออกค่อนข้างจะยากนะ แล้วก็อันนี้เป็นโหมด Terminal นะครับ โหมด Terminal เนี่ยจะเป็นการพูดคุยกับ character นะครับ ก็คือเป็นพูดคุยกับตัวละครหรือลูกทีมของเรานะ มีข้อดีก็คือการพูดคุยนะครับ จะทำให้เราได้รับค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึง ให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องของเกมมากขึ้นนะ ก็อย่าลืมหมั่นเข้ามาพูดคุยกับลูกทีมนะครับ หลักๆนะครับ
すべて
ก็จะประมาณนี้นะครับ
を与えたまえ。
แล้วก็ถ้าเราอยากจะอัปเกรดตัวละครนะครับ เราก็เข้ามาที่หัวข้อ Girl นะครับ แล้วเราก็อัปเกรดตัวละครได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถ ดูตัวละครได้นะครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี skill ทีม นะครับ skill ทีมจะเป็น skill ที่ส่งผลให้กับทั้งทีมนะครับ เห็นไหมครับว่า ตัว เมดมูนเนี่ยจะเพิ่ม damage ของอาวุธให้กับทีมเนี่ย 5% นะครับ ทั้งทีมเลยนะ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill เฉพาะตัวของตัวละครนะ ตัวละครนั้นๆนะ ซึ่ง skill 3 skill หลังเนี่ยเป็น passive skill แรก จะเป็น active ซึ่งต้องกดใช้นะครับ แล้วก็มี cooldown นะ อันนี้ enchant นะครับ ก็คือการอัพเลเวลนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย แค่อัพเลเวลอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของอาวุธ เนาะ เกมนี้ก็ต้องใส่อาวุธนะครับ แล้วก็มีการ ใส่โมดูลเพิ่มอีกนะครับ โอเค ส่วนใน part อื่นๆนะครับ เดี๋ยวพี่ลุงจะมาเจาะลึกให้ นะครับ ในส่วนของการที่จะต้องอัปเกรดตัวละครแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็ น้องๆนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะต้องรู้แล้วนะ ก็น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นเนาะว่าโอเค ถ้าเริ่มเล่นนะครับ จะต้องเล่นยังไงและทำอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย